วันนี้ผิงจะมาแนะนำ AI ตัวหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่กำลังตัดภาพขายที่เป็นไฟล์ PNG นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ แล้วก็ทำพร้อมกันได้หลาย ๆ ไฟล์ ลบ background ออกเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น เป็นอย่างไร เดี๋ยวผิงมาสาธิตวิธีการทำไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ก่อนเลยนะคะ ผิงเอาไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว เมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนาะ ก็จะเข้ามาหน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องล็อกอินเข้าไปใช้ก่อน ก็ไปคลิกที่ sign in หรือ sign up ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะผิงจะล็อกอินเข้าไปโดยใช้ Google นะคะ ก็คลิก1ที จากนั้นผิงก็จะเลือก Account ที่ผิงใช้ไว้นะคะ ก็แล้วแต่คุณเลย คุณใช้ของอะไรก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็เข้ามาได้เลยเนาะ ก็ใช้เวลาสักครู่เดียวนะคะ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ จริงๆ เจ้าเว็บตัวนี้ค่ะทำได้หลายอย่างเนาะ เนี่ยส่วนอื่นได้ด้วยนะคะ แต่อันนี้ผิงจะมาแนะนำ remove background เนาะ ก็คลิกที่ remove background ตัวนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เพียงแค่ลากไฟล์ใส่เข้าไปเท่านี้เองค่ะ ก็คลิกตรงนี้ก็ได้ คลิกหนึ่งที จากนั้นเราก็เข้าไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะลบนะคะ ทั้งนี้แล้วของผิงจะลองเอาตัวล่างสุดละกันตัวนี้นะคะไฟล์ภาพพวกนี้ผิงก็ gen มาจาก Midjourney เนาะกดเปิดได้เลย จากนั้นเนี่ยแน่นอนเราใช้ของฟรีนะคะ ของฟรีจะมี limit อยู่ที่ไฟล์ภาพที่ 1,000 นะคะ แต่ถ้าคุณเอาไฟล์ที่ใหญ่กว่านี้เอามาใส่เนี่ย ก็จะต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แต่จริงๆก็สามารถใช้แบบฟรีได้แล้วเราค่อยไป upscale ไม่มีปัญหาอะไร ก็กดที่ remove background ได้เลยนะคะรอสักครู่เดียวเนาะเพียงเท่านี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะเราสามารถเปิดดูได้ด้วยนะว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะคะ ภาพนี้อ่ะผิงคลิกที่ตาตัวนี้ค่ะ เห็นไหมอันนี้คือ before นะ ก่อนลบ อันนี้คือหลังลบเพียงเท่านี้เองนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วไฟล์ภาพก็จะเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนั่นเองเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะเทคนิคที่ผิงเอามาแนะนำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสาย stock photo ไม่มากก็น้อยละกัน ถ้าหากใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยละกันนะคะ ผิงจะเอาข้อมูลดีๆ มาอัปเดตแจกฟรีๆกันทุกสัปดาห์ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?